ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าแปดแปด สองสามเก้า ครับเลขล่างก็ออกแปดสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้แปดสองกับสามงวดแล้วเด้อพี่น้องเนาะ มาตรงตรงแปดสอง นะครับ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับ วันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดสองกับสาม มาทั้งสองทั้งสามพี่น้อง นะครับ วิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะสองกับสาม แต่ว่าจับคู่บ่ถึงนะพี่น้อง ครับได้แค่สองหก หลักสามก็ได้แค่สามหก ครับออกแปดสองสามเก้าพี่น้อง ครับถือว่าเลขวิ่ง มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามือนี้โปรแกรมพามาตามต่ออีกครับเนาะกับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สัตว์บ่พี่น้องสัตว์เจนบ่ มาใกล้ๆยังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับ สัตว์เนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจน ใกล้ๆจังไงพี่น้อง ครับบนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ มีสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับ ห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ หกพี่น้องเด้อ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ เก้าชุดเก้าหางเหมือนเดิม ครับปูเน้นไหนที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ห้าก็จะมีห้าศูนย์ ครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง นะครับ ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับและที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับ ลาวพัฒนาสามสิบสิงหาคมหกเจ็ดบนล่างสี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ คือพ่อแต้มว่านะพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เข้าขอให้แตก ปังๆ เอามือวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สามสิบสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้า ครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองครับพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม